หากคุณกำลังมองหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วครับผมผิด channel แล้วครับเนี่ย โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับกลับมาอยู่กับ Remember Me ใน part ที่สิบสามนะครับผม โอเคครับ อ่าสำหรับ part ที่แล้วเราก็จัดการกับด็อกเตอร์ Quest ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมแหมเหนื่อยมากๆเลยนะครับเนี่ย โอเคสำหรับ part นี้เป็นยังจะเป็นยังไงนะครับก็มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม
Make memorize implode, so the world forgets, right down to Cartier Wells' name.
อื ม
We're gonna drink a toast to David when this is all over.
Thank you, Olga.
โอเคครับหลังจากที่ออก้ามาส่งเรานะครับผม
Wow, what a recruit. I should have got you to enlist her earlier. Okay, let's focus. You need to find and access the central security post in Nemopolis.
โอเคครับเราต้องหาใจกลางของ อะไรสักอย่างนะครับในเมโพลิสสักอย่างในเมโพลิสเนี่ยแหละครับผม โอเคครับเราต้องไป อ่ามี cutscene ด้วยนะครับ
Oh, reconfigure. No, recon, recon,
คุ้นๆไหมครับคนเนี้ย
reconstitute. Damn it! Uh, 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 I knew. I, I knew.
อืม
I, I, I think I... What... What was it? Ah! But that woman! I know her.
อ่าผู้หญิงคนนั้นฉันรู้จัก
She's dangerous!
เธออันตรายมากๆ เลย
She was here before. Oh. No, she, she wasn't.
อะไรก่อนนั้นเนี้ย
You must stop her!
บอกว่าก่อน หน้านี้ฉันเคยเจอเธอแล้วแบบเราต้องหยุดเธอไว้ให้ได้นะครับ
Stop her now! There! Get her! Got to stop her!
เราต้องหยุดเธอ
Get her now!
เร็วๆโอเคครับ
Get her now!
มาถึงก็ action เลยนะครับเนี่ย
Trace. Crazy and indestructible.
โอเคฮะ
I always pick the easy ones.
โอ้ยยิงผิดไอ้ไม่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  โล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 มันมีโล หลีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นหุ่นหุ่นอายิงหุ่นแล้ว โอ้โอ้โหมันยิงมันยิง โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหุ่นก่อนหุ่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 น อึ๊บ โอ โอเค หุ่นเสร็จไปหนึ่งแล้ว ชึบชึบ ชึบชึบชึบ อึ๊บ จึบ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  อ๋อต้อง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 มีจังหวะอ่ะเดี๋ยวมีตัวหนึ่งมีโล่เดี๋ยวอาอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัวหนึ่งมีโล่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวน้ำเงินก่อนตัวน้ำเงินตีแล้วอาอย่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 าไม่เอาไม่เอา จึบจึบจึบ อย่าอ้าย เดี๋ยวเดี๋ยว logic bomb โอเคโอเคใส่ จึบ หนี โอเค จึบอึบชึบ ชึบแล้วก็ damage แรงสักสองสามทีนะครับโอ้ my god ชึบชึบเลือดเลือดขอเลือดก่อนตัวเองขอเลือดก่อน เออ ชึบ เสร็จไปหนึ่งแล้วครับผม โอเคน้ำเงินเสร็จไปหนึ่งเหลือแต่ขาวสองตัวแล้วครับผม อ้าอือเกือบไปแล้วตัวเอง ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบชึบอ้าโอ้ my god บีบอยบีบอย ชึบ โอเคครับ โอ้โอ้ยังไม่หมดอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอ่าเรามีวิธีหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเรามีตัวนี้อ่าโอเค อ๋ออ๋อโอ้นั่นไงดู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 ดเข้าไปแล้วครับผม แล้วก็ อ่านี่หุ่นตัวนี้หนึ่งตัว อึ๊บหุ่นยิงสามตัวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจัดการในตัวขาวกันนะผม นี่นี่ ไอ้ไม่ใช่โอ้ยใช้เสียดายเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ โอเคหุ่นเสร็จเป็นหนึ่งครับผม จึ๊บ อ่ะเลือดขอเลือดหน่อย แล้วก็ โอ้ยยิงผิดอ้าย ยิงผิดนะคุณผู้ชม เออเกือบเกือบ อ่ะเดี๋ยวหลบก่อน หุ่นหุ่นหุ่น อ่าเดี๋ยวอ่าหุ่นหุ่นหุ่น อึ๊บ ชึบชึบ อืมอะจึบอะจึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยลมไอ โอ้ยยิงผิดอ่ะ อึ๊บชึบ ชึบ ชึบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนลบก่อนลบก่อนอ่าระเบิดแล้วก็ overload นะครับผม ชึบ ดูดครับผม หุ่นหุ่นหุ่นเอ้ยหุ่นไม่ใช่ยิงหุ่น โอ้ยไม่ทันน่ะมันโล่ก่อนน่ะ ชึบ อ่าเหลือแต่หุ่นตัวเดียวแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยขอให้จบแล้วนะ
Nilin, you must run down Riddlehead and steal the access protocols to the Conception Cube. There's good news. This time he's on foot.
And the bad news?
His memory is splintered. He's practically a leaper. You must act quickly.
How do I catch him?
He's headed for the main security post found on the hundred and third floor. Use the freight lift to intercept him.
เราต้องไปที่ชั้นหนึ่งศูนย์สามอะไรสักอย่างครับผม มันเป็นวิธีเราที่จะจับด็อกเตอร์เทรสเอ้ย กัปตันเทรสได้นะครับ
Manual unlock activated. Please mind the platform edge during descent.
อ๋อโอ้โห หุ่นอีกแล้ว โอ้โห part part นี้จัดเต็มเลย อือหือโอ้ยอย่าอย่าอย่า อ้ายโอ้ my god โอ้ my god เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอ้ยอือหือ หุ่นยนต์อีกแล้วเอ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่า อืมเกือบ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  อย่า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 ชนะอย่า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  อย่าเคลี้ยงไม่เอา ชึบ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 อึ๊บโอ้ย ยิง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  จืบโอ้ยเกือบแล้ว อึ๊บหลบหลบ อ่าเสร็จไปแขนหนึ่งแล้วครับผม ไหลแขนหนึ่งไหลแขนหนึ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอเค รอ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  อู้เกือบเกือบเกือบไปแล้ว โอ้ my god อย่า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 ไม่เอา อู้อย่าโอ้โหมีแดดด้วยมีแดดด้วยโอ้โห ยิงยิงแขนอ้าอย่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 าโอ้ย อย่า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 วิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนมึนมึน โอ้โอ้ยไอโอ้โหว้าไข่หน้าเลย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยมึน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  เอ้ยอย่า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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนเลยอ่ะว้าใส่ด้วย กินเปล่าไม่ใช่เรื่องตลกนะครับเนี่ย ชึบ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  โอ้โอ้อย่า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 นะอย่านะอย่านะอย่านะ อ่ะหลบอ่ะนี่เสร็จเรียบร้อย หลุดไหมหลุดอ่าแขนก็เรียบร้อยครับอีกแขนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือได้แบบอะไรอะ เดี๋ยวมันก็ระเบิดแน่นอนระเบิดพลังแน่นอนหรือเปล่า เนี่ยระเบิดพลังแน่นอน อ่าโอเค โอเค terminate อ่า อันนี้อะไรอีก เตะอะไรเตะแล้วไงต่อต่อยต่อยชึบ โอ้ยกดผิดไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชึบ โอเครอบนี้ไม่พลาดแน่ครับผม โอเครอบนี้ไม่พลาดโอ้ย อาลืมอ่ะ โดนเหยียบเลย โอ้ย จึ๊บอ่ะรอบนี้อ่ะตั้งใจแล้ว โอเคกด E เตะ โอเค รอบนี้ไม่พลาดต่อยโอเค แล้วก็เตะอีกทีนึง โอเคครับผม โอ เคเรียบร้อยแล้ว ทางไหนต่อเอ่ย ผมว่าน่าจะขึ้นข้างบนหรือเปล่า ทางไหนเอ่ยแป๊บนึงผมขอหาทางก่อนนะครับผม เนี่ย X I ทางนี้เหรอ อืมหาก่อนนะครับ ทางไหนว่า นี่เจอแล้ว อืมบันไดอยู่นี่ โอเค
So Captain Trace has kept his position.
He's been concealing his illness, but he's totally cracking up now. Find him fast.
ต้องหาให้เร็วๆเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ เหมือนเราต้องไปตรงที่ตรงนู้นนะครับ ตรงประตูนั้นครับผม โอเคครับ เป็น puzzle เล็กๆอีกแล้วนะครับ ต้องแก้ไขปัญหาหน่อยละ นะจ๊ะครับผม อ่ะ โอเค รอมาสักหน่อยนะครับ อ่า มาแล้ว โอเคครับ ปีนขึ้นมาข้างบนนะครับ ชึบ โอเคครับ ไต่ลงมานะครับผม แล้วก็ อ่ากระโดดตรงนี้นะครับ ทางไหนต่อ อ่า นี่ไง อ่า รอสักหน่อยนะครับ อืม อ่า มาแล้วครับผม ชึบ โอเคครับ กระโดดทางนั้นครับ นี่แล้วก็ไต่ลงมานะครับผม เอาไต่ลงมาสิครับ <laughs> อ่ะ โอเค ทางไหนต่อ นู่น ทางนู้นครับ โอเคครับผม โอ้ เกือบไปแล้วเนี่ย ชึบ อ่า ทางนี้ครับ ต้องขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย อ่านี่ไงทางนี้มีอยู่ ลืม ลืมครับผม มันต้อง คลิกกดผมแล้วไม่กด E เท่านั้น โอเคครับ โอเคครับ โอ้โห เกือบนึกว่าจะล่วงซะแล้ว ชึบโอเคครับ อือโอเคขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเคครับ อ่ะเราก็เข้าได้แล้วแหละ นะครับผม เอาไม่ใช่ โดดลงไปทำไมวะ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยครับมาทางนี้แล้ว
You're doing well. A little further, an elevator will take you to the commercial gallery on the hundred and third floor. Cross it to get to the central security post. Trace will be there.
ครับ เทนน่าจะอยู่ตรงที่ที่เราจะไปนะครับเป็นศูนย์กลางของการเก็บข้อมูลครับ
Bulletin. For those residents with five plus years of seniority and a new child,
อ๋อ ไอ้นั่นนั่นไง
opportunity to a spacious
เราต้องไปเอา
Thank you for
ไอ้สีส้มๆมาจากตรงอื่นก่อน
Remember you soon.
โอ้โห ไม่ละ action ทั้งเรื่องเลย เดี๋ยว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  เคโมโอเค เอาตัวไหนเอาตัวมิโลแล้วกัน จึบ จึบ เออโอ้ยเลือดเลือดขอเลือดก่อนเลือดจะหมดแล้ว เลือดขอเลือดไม่เอาละโอเวอร์โหลดเนี่ย จึบ จึบจึบ ทางไหน อ๋อทางนั้น นี่ทางนี้เราต้องมาเอาไอ้ ที่เปิดอะไรสีส้มๆก่อนแน่เลย นี่ไง อ่าดูดแล้วครับผมแล้วก็ไปเปิดที่ตรงนู้นนะครับ อ้าว อืม ต้องรีบซะหน่อย อ่านั่นไงเรียบร้อยครับผม Elevator อ่ะ use
A society whose only goal is to forget its mistakes will not survive.
My parents created all this.
You're nothing like them, sis. And besides, I'm your true family, aren't I?
Yeah. We'll have to meet up when this is all over.
Yeah, when this is all over. But right now, secrecy is all that's keeping me alive.
โอเคครับมันหมายว่า
I understand.
Residential notification.
นี่ลินถามว่าครอบครัวฉันเป็นคนสร้าง ทุกอย่างเหรออันเนี้ย
Several floors are experiencing power fluctuations.
ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราในเมืองหมดเลยครับผม
Our engineers are aware of the problem.
อืมแล้วเอชก็บอกว่าอาจจะ
Please have a nice day.
ใช่ก็ได้นะครับผม
Trace has most likely reached the main security post by now. Find him, fast.
เอชบอกว่าอาจจะใช่ก็ได้นะครับผม อืมแล้วก็เราก็ถามว่าเราก็บอกว่าจะห่วงเรื่องนั้นทำไมเนี่ยว่าตอนนี้ฉันเป็นครอบครัวเดียวกับเธอแล้ว แล้วก็บอกว่าหลังจากงานนี้เสร็จสิ้นเราได้เจอกันครับผม นั่นไงครับกัปตันเทรส โอเคต้องหาทางลงแล้วครับ นี่ไงนั่นไงบันไดบันได Reaper เต็มหมดเลยครับผม ชึบชึบ ปีนนะผมปีน เอ๊ะโอ้โห action อีกแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตีตัวตีตัวเล็กให้หมดก่อนนะผม อ่านี่ไงหายละ อืม อู้หลบหลบอ่าอ่าไม่ได้เด็กหรอกครับผมนะครับโอ้หลบ อะไรอะไรโอ้ยังไม่หมดโอ้ย ยังไม่หมด อืมคราวนี้เยอะกว่าเดิมซะด้วยนะครับเนี่ย อ่ะใช้ logic bomb แล้วกันเพราะว่ามัน มันเยอะครับผม มันมีบางตัวที่เกาะอยู่ครับผมเราต้องแบบ อ่าต้องยิงตัวที่ติดผนังก่อนครับผม โอเคลงไปหนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยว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 ต้องรอรอสักหน่อยรอสักหน่อย โอ้ยเกือบเกือบ โอ้ยโอ้ยโอ้โห แดดใส่เลยอ่ะ จึบ โอ้โหผิดตัวเล่นผิดตัวเล่นผิดตัวเล่นผิดตัว โอ้โหมึงมาอีกตัวเหรอเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยขอโอ้โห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  เลือดขอเลือดหน่อยขอเลือดขอเลือดขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยนะ ไอ โอ้โห มันแดดใส่อ่ะ โอ้เกือบเกือบ ไอ เกือบไปแล้วไม่ล่ะ เชืบเชืบเชืบตัวอีกตัวนู้นน่ะตัวนู้นที่เกาะอ่ะ โอเคผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ ใช่ไหมนี่ โอ้ยยังไม่หมดนี่ว่า ตัวไหนวะ ตัวไหนตัวไหน โอ้ยเดี๋ยวบ้าบ้าบ้า เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว จืบโอ้ย อะไรเนี่ย เซนเซนฟิลลี่ไหมลองดู ไม่ได้แดกครับผมแดดเหรอไม่มีวันหลอกครับผม จึบจึบอาสีแดง อ้าว อุ้ยมีคอมโบใส่ซะด้วย อ่า โอเคโอเค โอ้ยเหนื่อย โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยโอเคครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดด้านล่างนี้เลยอ้อแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบาย